สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมคุณพ่อนะครับ คุณพ่อที่ อยู่ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับครับ นี่คือปรมาจารย์ทางด้านนกเขานะครับ ตอนนี้ไม่สบาย ก็เลย ผมแวะเข้ามาเยี่ยมท่าน แล้วก็ อยากจะถามสอบถาม นก ที่เก่งแบบไหน เก่งเป็นแบบไหน ไม่เก่งเป็นแบบไหน เก่งบ้านเก่งต่อ ลักษณะไหนนกที่ควรเอามาเป็นนกต่อ นั่นแหละที่จะถาม คุณพ่อนะ แต่ เราจะไล่ๆเป็นลำดับว่าหนึ่ง นกบ้านนกฟัง นกบ้านคือนกฟังใช่ไหม ไม่ต่อแต่ขันดี เอาไว้เป็นนกบ้าน ถ้าพวกขันดีจะเป็นลักษณะแบบไหนต่อได้ออกมาที่ขัน นี่เป็นลักษณะแบบไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะถามเริ่มต้นถามว่า นก ที่ต่อหมันอันนี้ คือประเด็นสำคัญของเซียนนกเนาะคุณพ่อเนาะ ประเด็นสำคัญของเซียนนกก็คืออยากได้นกต่อหมานต่อเก่งดูลักษณะแบบไหนอ่ะผมถามคุณพ่อ
เอาอีพ่อตอบ
ตอบเลยครับ
เว้าเลี้ยงนกหมันเนาะนั่นเลยนี่ก็บอก
นกหมันเป็นจั่งใดเว้าไป
นกหมานเป็นแบบไหน
ขันบ่เก่งดอก
ครับ
ขันแน่ธรรมดาอยู่บ้าน เอาว่าขันดูขันนำบันนกเก่งนกบ้านดอก นกอยู่บ้านนี่ขันเก่งขันดู ไปต่อนี่ว่าถ้าเฮาขึ้นก็ไม่ใส่ลงมาแล้วนี่
ครับ
ขันโอจนนกต่อบ่กล้าเข้าหา
นกปลาบ่กล้าเข้าครับ
มันเก่งหลาย
ครับแจ้งหลาย
ให้แน่เอาไว้บ้าน
เอาไว้บ้านเนี่ยไฟตาฟัง
ไว้กับฟัง
ถ้านกไอ้ขันดีๆนี่
คัน
ขันอยู่บ้านนี่เอาสรุปว่าสั่นเนาะแบบ คุณพ่อพูดแกพูดไม่ไอ้นั่นเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก็คือ นกเก่งก็คืออยู่บ้านจะไม่ค่อยขัน เอาออกต่อขึ้นต้นน้ำโลด
นำ
น้ำเลยบ่คอยออดคอยอ่อน
เออ
แน่นบ่
เออ
สิคอยออดคอยอ่อน เสียงหนักเสียงเบาเสียงหนักเสียงเบาหมายถึงนกคารม
เออ
เรียกไปขัดไป
เออ
เรียกไปผู้ เรียกสองคำคู่
อืม
แม่นว่าสามคำคู่เขาเอิ้นว่าหนึ่งขัดสองขัดสามขัดแม่นบ่
อย่าหยอกกันอย่าหยอก
ครับมันหนุน ถ้าเป็นภาษาภาคอีสานเขาเรียกหนุน
อืม
คู่ไอ้ซ่อน ซ่อนค่ำซ่อนค่ำคือคู่แล้วก็ เรียกขัดไป คู่ขัดเรียกไปเขาเรียกหนุน
เออ
ถ้ามีคู่อ่าง หนุนอ่างคือโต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 
อืม
แล้วก็ เฮียกเฮียกแล้วก็หนุนอ่างนกหมาน นกหมานนี่ก็คือนกอยู่บ้านบ่ค่อยขัน แต่เป็นนกที่อายุดี
อืม
ถ้าขันดีๆอยู่บ้าน เอาไปต่อนำลงไป ดีบ่ดีบ่ปากเลย
อืม
แม่นบ่ บ่เว้าเลยนั่นแหละบ่เว้ากับไอ้ กับหมู่เลยเข้ามานี่มาเบิ่งปุ๊บเนี่ยขันพอจะเข้ามาปั๊บเฉย อันนี้ก็มีแม่นบ่ว่า
มี
แบบนี้ก็มี คือนกมันเก่งบ้านแล้ว
เออ
ไม่สามารถ ต่อได้คือเก่าสามารถต่อได้เหมือนเดิม
เออ
แต่ ต้องใช้เวลาแน่พามันไปดู
อืม
แม่นบ่พาไปบ่อยๆออกบ่อยๆ จากที่เล่นบ้านก็อาจจะเล่นป่า
อืม
ถ้าไม่พาไปก็คือ บ่เล่นครับบ่เล่นเลยอยู่บ้านขันลอยกินเขาอยู่หั่นแหล้วบ่ต่อบ่ได้หรอกครับนั่นแหละขันจังซั่น อ่ะ
ข้าวหมู
ถ้าหมูขันบานีนกบานี้สิถามอีกประเด็นหนึงได้บานี้ นก หมานหมานนกจะหมานให้เบิ่งหม่องใด
อืม
อืม
นกสิหมานให้เบิ่งหม่องใดมันเป็นนกหมาน
นกหมานเนี่ยมัน
ครับ
มันมีหลายอย่างหลายแนวตัว
ครับ
ผู้จังหนึ่งก็เบิ่งไล่หน่อยไล่ไง
เออ
เออ ผู้จังหนึ่งก็ หมาน ผู้จังหนึ่งก็หมาน ว่า หมานโดนผู้ตัวจังหนึ่งก็หมาน
เฉลยหลาย
เออ
บางตัวจังหนึงก็เฉลยหลายคันนกตัวเฉลยหลายนี่เฮาสิเบิ่งหม่องใด เราจะดูที่ไหน นกเฉลยเยอะ
เอาเบิ่งหางมัน
อืม
เบิ่งไล่ข้อมัน
อืม
เออคัน
ถ้าลายคอหางแบบบาดนี้เอาหางเบิ่งหางก่อนหางเป็นแบบไหน
หางมันหางคือนกกี่นกกลางหางอะมัน น้อย
น้อยเรียว เรียวเรียวเป็น
คัน
ลำเดียวกัน
เออ
อ่ะครับเอาต่อไปต่อไปในซอยข้อ
ซอยข้อมันนั่น
ครับ
ให้มันสี นั่นจังน้อยจะให้มันปกหลาย
มองไหน
ข้อมันเนี่ยข้อไล่มัน
ข้อไล่นี่ให้ซ้ำไหน
ให้ ให้มาเพียงเหียเพียงไรมันบ่
อย่าให้ลงลึก
เอออย่าให้ลงลึก
โอ้อันนี้คือนกหมานโดน
เออคือว่า
ถ้าลงลึกเด็ดบาด แต่ว่าเขาก็มาหาแต่ลงลึก
ลงลึกมัน
คันดีซื่อๆ
คือว่า
ความหมานบ่หลาย
เคยเลี้ยง นกหนาวเดือนห้าจักเที่ยวบ่เคยได้จักเที่ยวบ่
หนาวเดือนห้านี่เคยเห็นอยู่แต่ว่า คันในห้องจะทะลึก
เหงาทุกๆคือนกกล้วย
นกกล้วย
พอเคยได้อยู่ อันนี้หมานโดนเนี่ย แต่ว่าคันเวลาคู่นี่บีบคอลงไปนี่บ่คอบ่ ยังสอดเงาเด้
บางไหนไม่ได้
พงคอเข้าไปนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคู่เลย
คู่เลย
คู่เลย
ไม่โยก
บ่โยก
บ่โยกสิเดคู่เลยคือเวลา อยู่ธรรมดาสู้
สู้
เข้าออกต่อขันอยู่
ขันอยู่ขันมือละเทียสองเทีย ว่าขันดูขัน
คือนกกล้วย
เหงาสู้ๆเขาเอิ้นนกหนาวเดือน
ห้า
นี่พอเคยได้อยู่
ผมผ่าตลอดทุก
ห่มผ้าทุกนั่นล่ะเขาเอิ้นนกหนาวเดือนห้า
บ้านเนี่ยคือยังได้สิกล้าเอาไปต่อบ้าน <laughs> บ่กล้าไปต่อเนี่ย
ว่ามันป่วยว่ามัน
ว่ามันป่วย มันก็มาขันอยู่บ้านก็ขันขี้ข้านเนี่ยขันมั่งบ่ขันมั่งเดียว
ขันเอาขึ้นลงมาทีก็ ขันเหียกซะก่อนเนี่ยเหียก
โตโตก่อน
มีเหียกมีโยนมีคู่ทับ คือจัง นกเขามาหามันแล้วมันคู่หาลังเทีย มันเหียกมันเอื้อนมัน
ครับ
ละ เฮ็ดไปแล้วก็พัก บ่มัน ขันเอาแบบ
บ่เอาเป็นเอาตาย ขันดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วก็เรียกเบาๆแล้วก็ ครูสับพอมึงจะหนีกูเรียก นี่แหละคือนกหมาน
คือนกหมานคือ มันบ่ดีดบ่ดัน แล้ว โดนจัด
นิ่งเลย
นิ่ง
นิ่งหัวเสียบลงเงียบ
ขยิบ
ครับ นี่แหละคือนกหมานลักษณะของนกหมาน
บ่ดินบ่ดัน
ครับ
ยัง คือยัง โอ้จังหนึ่งดิ้นดิ เฮ็ดไป
ดิ้นยัง
เขานั้นเขาไหลดิ้นห้นบืนหาเขา
ลนเขาเรียกว่าแหกันภาษาภาคกลางเขาเอิ้นแห ยางวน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 รอบ
บืนหาเขา
บืนหาเขาสิตีเขาน้ำข้อในรอบเบิ้ลกันมาเรียกกันมาเรียกนางๆเนี่ยดึงจนหล่อน
นั่นละ
นั่นแหละ
เลยเขาเลยเสด็จหนีเลยบ่
ครับเขาเลยย่านบ่อันนี้
คันใดก็ได้ไว้คันบ่ได้ก็แม่นบ่ได้เลย
นั่นแหละหมายถึง
ใจฮ้อน
นกใจฮ้อน
นั่นนกว่าหมาน
ถ้านกเนี่ยผมจะถามว่าถ้านก ตัวไหนจะดีก็คือ จะนิ่ง ไม่ลนดานแล้วก็หัวทิ่ม เรียก คู่พอมึงจะขยับกูคู่พอมึงจะไอ้นั่นกูเรียกเบาๆเนาะ นี่นะครับคือ วิธีดูนกนะครับลายคอแกบอกว่าให้อยากให้ลงลึกถ้าลงลึกมันจะไม่หมานาน หมานเหมือนกันแต่ไม่นานถ้าสร้อยสูงๆหน่อยหมานนานถ้านกตัวนั้นขันดี
คือว่าเฮาเบิ่งนก
นั่นแหละ ครับ
ให้หานก ให้หัวน้อยๆข้อคือข้องูสิง
คอคิว
ข้องูสิงลอย
หัวน้อยย่านว่าเป็นตัวแม่กว่า
บ่
บ่แม่นเขาตะบามาเบิ่งเป็นตัวผู้
คัน คือกันกับนกคุมเนี่ย
ครับ
คันหัวใหญ่ข้อหึกๆนี่ จีนนกเขาคือกัน
ครับ
ให้หาให้มันสีขาวคือนกเอี้ยงโฮงเฮา คันสีแดงตัวแดงร้อยๆเนี่ยจีนแฉะ
เด่น ตาสวดๆเฮ้ยนั่นแหละ
เออ นั่นล่ะ
ถ้าตาสวดๆตัวน้อยๆสูงตองยองคือนกเจ็ดเพียง
เออ
เดี้ยนขนาด
ให้มันหาคือนกคือแมงดาเนี่ยนกให้มันตัวน้อยๆลอยๆคันสั้นก็หาคือนกพิราบคล้ายๆนกพิราบ
ตัว น้อยๆเรียวๆ ขันใหญ่กันใหญ่เลยคือนกพิราบ
เออ เออให้มัน
หุ่นนกคือนกพิราบ
สวยปุ๊ดคือปีกล้วยเฮาเนี่ย
ดูหัวปีครับ
ลงนกยาวๆหาง
ครับครับ
ให้มันคันเปิ้นหางใหญ่ๆปีๆแล้วอยากยากอยู่
ครับ ครับครับ
หาหางน้อยๆ
หางน้อยๆหางน้อยไส้ผักชี
สวยกรี เออ
ตามตำราเนาะ
เออ
หางหน่อยใส่ผักชีที่ออกเหลืองข้อน้ำรอบข้อนี่ออกเหลืองๆเขาเอิ้นใส่ผักชี
เออ
หางน้อยๆ
นกเขาคือกันนกผูคือกันคันหัวใหญ่ข้อหึกข้อสั่นนั่น
ครับ ครับ
บ่เป็น
เศร้า บ่เป็นต่อ
กะเป็นอยู่กะบ่หมานโดน
ครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศที่ให้กำลังแรงใจจักรพงศ์นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา คุยกับคุณพ่อว่าเรื่องนกนะครับ
พ่อทองสุขพ่อทองสุข
คุณพ่อทองสุขนะครับ อยู่ วังสามหมอนะครับมีนกแต่ก่อนมีนกเยอะตอนนี้ท่านไม่สบายนะครับก็ปล่อยให้ลูกหลานเอาไปเลี้ยง นะครับก็ชอบในหัวใจคือนกเขา
อืม
เล่นมาตั้งแต่อายุน้อยๆนั่นแหละ
อืม ว่าที่เศร้าเล่นก็เศร้าบ่ได้ไปทางไหนก็พ้อแตะหมู่นก
ก็ ครับ เศร้าไม่ได้หยุดไม่ได้ครับครับ
เออ
นั่นแหละไปเจอแต่เพื่อนนกต่างๆแกก็
เออ
หัวใจยังมีไฟอยู่แล้วก็ พี่น้อง FC ทางภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานนะครับหรือว่าพี่น้องชาวต่างประเทศนะครับที่ชมจักรพงศ์อยู่นะครับที่ฟังจักรพงศ์รู้เรื่องนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับดินดำ ข้าวขัดสมุนไพรธัญพืชขัดสมุนไพรนะครับแล้วก็ข้าวพะเนียดนะครับยังมีนะครับถ้าสนใจก็ ทักมาเลยครับทางแฟนเพจ Facebook นะครับมีน้องๆมีลูกนะครับของจักรพงศ์เขาดูแลอยู่นะครับถ้าท่านไม่สบายใจว่ากลัวจะเป็น เพจปลอม ช่องปลอม โทรมาหาจักรพงศ์เลยโดยตรงเบอร์โทรมีนะครับจะรู้เลยว่าสั่งได้เลยได้ทุกท่านครับได้ทุกท่านบางท่านก็ส่งช้าหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นรอบส่งไปส่งไปส่งไปอย่างนี้ครับเพราะว่าถ้ามี5 อัน 10 อันมันไปก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันรถอ่ะเนาะ มันต้องไปให้คุ้มนะครับไปทีละ10 กล่อง 20 กล่อง ก็ คุยมานานพอสมควรนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับสำหรับวันนี้ก็ จบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อน จะลาคุณตากลับบ้านนะครับเพชรบูรณ์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมถือโอกาสลาเลยครับได้ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกผสม นิว
ผ้าสีฟ้าสองกุกนกต่อมีคนตามซื้อตั้ง5 คนแล้วนะไปขายนะไอ้ตัวนั้นนะ
ตัวไหน ตัวสีฟ้าเนี่ย
มีคนตามซื้อหลายคนแล้วมีแต่คนจะเอา
นี่ครับนก จวดกันครับเอาออกมา วางกลางลาน จวด ตัวนี้จวดตัวนั้นจวดครับครับเยอะแยะมากครับ ตัวนี้ก็เป็นหลิ่วตันครับตัวผ้าสีม่วงครับ น้องเขาบอกว่าเป็นหลิ่วตัน ตัวนั้นก็จวดครับ คู่นั้นครับ เนี่ยครับเยอะแยะมากครับ แม่นยังนี่ครับ ตัวนี้
ตัวริว
ตัวนี้ริวตันเสียงน้อยเตี่ย มีความบ่พอ มีคารมบ่
นี่
นี่
หนึ่งหนุนสองนี่ละ
หนึ่งขัดสองขัด อันนี้บางนี่เดี๋ยวอีหยังคือบ่ปาก
มันบ่ทัน
มันบ่ทันปากฮะ
นกไม่รู้
อันไหนบักษากุก เอามาเนี่ยเอามาเบิ่งดู
มันนั่น
ครับ
มันนกไม้น่ะ
นกไม้
ไม่จักเดือนแล้ว
ไม่ท่านพ่อจักเดือนถามมันมา
หัวมา ไม่
ไม่ล่าสุดไม่มันคือแข้งยังไง
อันนั้นสามกุกเต
สามหอย
ครับสามห้อย สามหลายบ่พอสามหลายบ่ ฮะ
ลั่งเทือกับ
น้อย
จนสุดเลยสาม
โอ้
ลั่งเทือกับมันเฮ็ดน้ำมูสอง
โอ้เฮ็ดน้ำสองบ่เฮ็ดน้ำดอกมันเป็นหนังของมันซื่อๆดอก มันอาจสิบ่ท่านได้สมบูรณ์ปานใดมันเป็นนกไม้อยู่เนาะ นี่เลียวตัน เลียวตันจวดๆนะครับ คือนกหมาน
เพิ่นเฮ็ดดาวเฮ็ดปะเนียดขาย
ครับ ครับ
ตามเบิ่ง
ครับโอเคครับ
แม่สิต่อดิ